มากันค่ะ วันนี้พาทุกคนแวะมาชมผักสวนครัวของเด็กๆของนักเรียนนะคะ วันนี้ก็ช่วงมารอรับนักเรียนก็ถือโอกาสเข้ามาชมแปลงผักสวนครัวของนักเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือพวงค่ะ แล้วก็มะเขือ
ประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครอง
มีดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้น
ขอให้นักเรียนค่ะเดิน
ยอดกระถิน แล้ว
เพื่อแบ่ง
เมื่อกี้ก็จะเป็นต้นอะไรนะ
ได้ต้องเดินสวน
อืม
นะคะ
จำไม่ได้นะคะ
ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะจอดรถ
ก็ไม่เป็นไรค่ะนี่ก็เป็นตำลึงนะคะ
ที่ ให้นะคะเพื่อความสะดวกในการเดินของนักเรียนนะคะ
แปลงผักนี้แสดงว่า ช่วงนี้นักเรียน ก็ไม่ได้มีกิจกรรมปลูกผักเนาะ
ขอความร่วมมือผู้ปกครอง
ก็จะเป็นผักเก่าๆของนักเรียนนะคะ
เดินที่ ข้าง ค่ะ
นี่ค่ะ ก็พาทุกท่านมาชม อันนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดู อ่า ปุ๋ยหมักชีวภาพของเด็กๆเขาทำกันเองนะคะ ไปเลยค่ะ มาดูค่ะ นี่อยู่ในนี้เลยค่ะ ก็แวะมาชมปุ๋ยหมักชีวภาพของเด็กๆเนาะ เก่งมากเลยเนาะทุกคน ก็วันนี้พี่กี้ก็พาทุกท่านมาชม อ่า พืชผักสวนครัวของนักเรียน แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ อ่า ดูคลิปของพี่กี้เนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ